สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ นี่ครับบรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ หลังจากเพิ่นได้ไปเอารถตู้มาพี่น้อง บรรยากาศครึกครื้นครับมื้อนี้ เดี๋ยวผมสิพาไปชมข้างในครับ นี่ผู้เฒ่าผู้แก่ครับก็มาผูก นี่ครับเขาเอิ้นผูกแขนรถ นี่ครับ คนหลายพี่น้องครึกครื้นครับ นี่ครับ บรรยากาศครึกครื้นพี่น้องนี่ครับ หลังนี่ครับรถตู้คันเก่า อืม นี่ครับ เน้นๆพี่น้องครับอืม อืม นี่ครับเลขป้ายทะเบียนพี่น้อง อืม นี่ครับ คือบรรยากาศ นี่ครับ นี่บรรยากาศครึกครื้นพี่น้อง เนาะ นี่ครับ เอฟ ซี มาเดินในบ้านนะครับนี่ นี่ครับ นี่ เป็นจังไดครับ ดีใจบ่ที่มาผูกแขนรถนี่ครับ
ดีใจนำเพิ่นล่ะเนาะนำเพิ่นมีรถ
นี่ครับ
มาผูกแขนเพิ่น
แฟนคลับ
กันบ่ซ้ำหนึงเพิ่นก็บ่เอิ้นมาได้เนาะ
แสดงว่าเป็นแขกผู้มีเกือบ
อืม
สิเมื่อ มาตั้งแต่พ้นบ่ทันตกจนพ้นตกเอื้อนพุ่น
ขอบคุณทุกคนรัฐบาลทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้
มือแรกไปฟังหมอลำเด้ออยู่ปางกู
คือให้ไปฟังไกล ลำก่อนได้บ่ไม่หน่อย
บ่ฟังก็จะฟังเดี๋ยวข่อยฟังจนมันบ่ครบทีมมันบ่
มันก็ทีม
นี่ครับพี่น้องตอนนี้ก็คือบรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับคือคืนพี่น้องครับ หลังแฟนคลับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ในบ้านครับเพิ่นมาผูกแขนรถครับนี่กับผูกแขนน้องอุ๋งอิ๋งแม่หน่อยครับ หลังออกรถตู้ใหม่พี่น้องนี่ครับ
งามเนาะ
แขนรถไปหน่อยละบ่จ้า
กูเดี๋ยวก็มักกูก็เลยคนหน่อยๆก็จะอายคนเอาสร้างมามาคนหลายๆสร้างคนหน่อย
ผูกเอาอันโชคเอามันเอา
เอาไม่มานะๆเดี๋ยวจะมาผูกแขนเลยครับพี่น้อง
เขารถเขาบ้านนะจ้ะ ออกมาให้เขาสั่งผูกแล้วเด็
เดี๋ยวไอ้
มื้อนี้มื้อนี้พ่อสร้างลงทุนเปลี่ยนรองเท้ามาโดยงานนี้โดยเฉพาะเลย
มาแบบไหน
นี่ล่ะปกติสร้างเต้าเทียมไหนคือโอ้ยเอกปกติรองเท้าคนนั้นมื้อนี้ใส่สะโพกปาดลงทุนเอง
เดี๋ยวมันสิมาบอกไอ้รถใหม่มัน
เออเมื่อก่อน
ครับ
มันหนาสร้างครับเศรษฐีพันล้าน
รีวิวรีวิวเงินพ่อได้หาได้ซิม
เพิ่งเคยเห็นครับ นี่พี่น้องเพิ่งเคยเห็นครับ ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็น
ผมมีเสื่องมาทั้งรถจากมันเก่า
นี่แหละครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับอืมให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งครับอืมนี่ครับรถตู้ยางงามพี่น้องครับ
ว่าเรามาหนึ่งสี่
ถูกบ่ไม่หน่อยเข้าไปในอันโชว์รูมไม่หน่อยไปซื้อเลขตัวนี้ได้แสนสอง
บ่
นี่นี่เคอีเศร้ามือเศร้า
ไอ้ตัวไหน
นี่แหละแสน
บ่แต่ผมมักมักไอ้หนึ่งสี่งวดนี่มักแห้ง
ทะเบียนรถของการใช่แต่สลับกันทั้งหมด
รถพอกันใช้ถึงส้น
ไอ้ทะเบียนไปเสือได้ไปหน่อยไปซื้อทะเบียนเดี๋ยวจะเอาอันนี้
เขาอั้นละจ้ะ
ว่ามันหมายถึงว่าซื้อทะเบียนสวยๆมาใส่
โอ้บอก
ถ้าไม่มองซื้อบอกจะหาให้
บ่ฮู้ว่าอันเพิ่นว่าทะเบียน
เดี๋ยวก่อน
บอกเขาซื้อเลย
เดี๋ยวผมจะออกแบบส่งไปให้แม่หน่อย เดี๋ยวผมจะบอกแม่
แม่นี้นะ
ไม่หน่อยเรากับเรากับหมาแต่
นั่นล่ะไล่กับเบอร์น่ะ
เขาไปในท็อป
เรียกก็ได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะส่ง
รถนะครับ น้ำหมาหลายบาท
เดี๋ยวพี่จะส่งแบบให้แม่หน่อยคุยกับแม่ยังก่อนแม่ลำไส้ด้วย
หมานี่ครับ
เนี่ยนนท์นะครับ
แม่หน่อยก็เคยอันนั้นน้ำเพิ่นอยู่แต่ว่าแม่หน่อยอยากให้อยากได้แบบนี้ของเพิ่น
นั่นแหละเดี๋ยวผมจะออกแบบให้เดี๋ยวส่งให้แม่หน่อยอ่าจังไงแม่หน่อยยังไม่ได้ไปออกแบบนี้อยากให้แม่หน่อยบอกแล้วเลยเอาแบบนี้
เชียงหยัง
ไม่มันอยากขึ้นตามสีขาวใส่หลายสีมันจะเทียบหลายบอกอ่าบอกบอกเดียวสีเดียว
นี่แหละครับพี่น้องคือบรรยากาศ เล็กๆน้อยๆครับ เก็บให้พี่น้องได้เบิ่งครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับ นี่ครับมื้อนี้ สร้างสีเพิ่นบ่ได้เข้ามาพี่น้องฝนก็ตกเลยพี่น้องครับ นี่ นี่ครับพี่น้องนี่คือภาพบรรยากาศ น้องอุ๋งอิ๋งครับเดี๋ยวออกรถตู้ใหม่พี่น้องกับบ้านใหม่ครับนี่ครับเข้ากันดีพี่น้อง นี่ครับ ไปเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ น้องอุ๋งอิ๋งครับ อืม มื้อนี้เพิ่นก็เป็นมื้อดีครับมื้อนี้ เพิ่นได้รถตู้ใหม่ ก็สิได้บ้านใหม่พร้อมพี่น้อง ได้พร้อมกันครับ ถือว่าเหมาะเจาะเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศในบ้านคือเก่าล่ะครับ หลังมื้อนี้สร้างเพิ่นก็ขอหยุดมื้อหนึงเพิ่นว่า อืม หยุดถึกมื้อพอดีครับ ฝนตก นี่ครับ ภาพบรรยากาศในห้องครัวพี่น้อง เดี๋ยวสร้างสีออกงานบิวอินก็สิเข้ามารับช่วงต่อครับ ไปเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้สร้างเศรษฐกิจสร้างบ้านครับ นี่คือภาพบรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับ นี่ครับ แต่ละส่วนพี่น้องก็คอยเสร็จไปแล้วครับ นี่ครับ หลังจากสร้างเพิ่นทาสีครับ ขาวโอโมไว้บางส่วนเราเพื่อที่จะให้เจ้าของบ้านเพิ่นได้เบิ่ง เดี๋ยวรอเฒ่าแก่ครับเพิ่นสรุปสีออกมาอีกเทื่อนึงพี่น้อง อืม นี่ครับ รถใหม่ครับกับบ้านใหม่พี่น้องคู่กันเลยครับ หมอจอเลยครับพี่น้อง อืมดีใจนำอีหล่าครับอีหล่าของยิปซี่ นี่ครับ ถือว่าน้องประสบความสำเร็จครับ ทั้งมีบ้านทั้งมีรถนี่ครับ บ้านก็ยังบ่ทันได้แล้วครับ ตอนนี้ก็ทาสีอยู่ ก็สิคอยเสร็จลงเรื่อยๆแหล้วพี่น้อง พี่น้องก็ถ้าติดตามเป็นกำลังใจให้ น้องอุ๋งอิ๋งนำครับอืม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็มาอัปเดตบรรยากาศ อ่าผูกแขนรถ กับบ้านใหม่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งครับ คลิปนี้ผมนาย ชาแนลครับ ขอตัวลาพี่น้องไปก่อน นี่ครับ สวัสดีครับ